แสดงว่าเป็นคนดี ครับ แล้วคุณปริยากร ภูเราศิลป์ วัฒนธรรมแก่งคอย ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่เข้มแข็ง นะครับเป็นประธานชมรมวัฒนธรรมแก่งคอย
ว่ากันเอกวินัยสุขวิ กับท่านพี่บุญปลูกหัวหน้าพรรคของเรานะฮะรู้จักกันมาตกยี่สิบปีได้มั้งประมาณนั้นแล้วก็ รักใคร่ชอบพอกันมาสู้กันมาด้วยเรื่องพลังงาน ต้นเหตุมาจากอุดมการณ์เดียวกันของอะไรที่มันเหมือนกันมันจะไหลรวมกัน น้ำมันก็จะไหลมารวมกันกลุ่มเดียวกันเป็นสายน้ำหลายสายก็มารวมเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ผมเชื่อแล้วก็สินแร่ประเภทเดียวกันสารธรรมไว้ก่อนแต่ฟังผมพูดท่านจะรู้ว่าทำไมต้องตั้งชื่อพรรคชื่อนี้ พี่น้องครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวลำดับ
สสที่ได้มาเยี่ยม
ให้เป็นเลยนะคะเป็นเลยตบมือหน่อยให้เป็นเลย
เป็นเลย อ่าฟังฟังบรรยายและประทับใจค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณที่มาเยี่ยมชมรมวัฒนธรรมของพวกเรา
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็จะมีของเล็กๆน้อยๆมอบเป็นที่ระลึก
ของที่ระลึกใช่ไหมคะก็
ก็มีผู้ที่รับมอบคือประธานชมรมวัฒนธรรมอำเภอแก่งคอยและกลุ่มรำโทนคณะรำโทนสีรำโทนสีทานะคะไทยสีทานะคะก็ขอบพระคุณบุญปลูกเอนสารมากๆนะคะ เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวจะให้กิจกรรมส่วนนี้นะคะก็เอาไปสนับสนุน เยี่ยมเยียนพื้นถิ่นของชาวลาวเวียง ค่ะคณะของ ลำดับต่อไปมอบให้กับท่านเสวินัยค่ะ นะคะมาบรรยายให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เรายังไม่เคยรู้เลยนะคะ ค่ะ
ถอดแว่นดำดีไหมฮะ เออ ได้เห็นสายตาหน่อยได้เห็นแววตาหน่อย
นะคะอันนี้พี่เขาเป็นตัวแทนจากที่
มาในนามของตัวแทนคชสิทธิ์นะคะ ก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมกับพี่น้องในพื้น
เตรียมถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดภาพเอา
กดไลค์กดแชร์หน่อย
อ้าวกดไลค์หน่อยครับ อืม